ของแม่แหล่พร้อมเนาะค่ะเนาะวันนี้ได้มาติดตามให้สำหรับแนวทางของแม่แหล่เลขเข้าทั้งปีไม่เคยพลาดไม่เคยหลุดเลยนะคะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้ติดลางมาหนึ่งสองสามวันนี้ก็จะมาจับคู่ให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านสำหรับเลขแม่แหล่เดือนสกาวได้ทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชมประมาณนี้นะคะนี่เนาะอันนี้คือบนล่างนะคะสิเหมือนเดิมบ่เหมือนเดิมต้องมาติดตามอีกสรุปคลิปหวยให้ของแม่แหล่พร้อมน้ำกันในคลิปนี้ผู้ใดสนใจครีมก็อย่าลืมโทรสั่งซื้อได้นะคะเนาะครีมชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แคลเซียมบำรุงกระดูกนะคะ เป็นข้อเป็นข้อปวดข้อหัวเข่าลั่นก็สามารถรับประทานได้นะคะ มีหกสิบแคปซูลนะคะแล้วก็ยาบำรุงสายตานะคะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท โทรสั่งซื้อกับเดือนสกาวได้เลย เบอร์โทรคือให้ขึ้นทางหน้าจอนะคะ อันนี้รอบแรกที่เดือนสกาวได้มาทำให้เบิงเลขแม่แหล่เลขติดเลขวิ่งเราบ่เคยหลุดเคยผ่านงวดที่งวดนี้นะคะมีแปดมีเก้ามีศูนย์แล้วก็เลขติดล่างกับมีหนึ่งมีสองมีสามวันนี้มาตามจับคู่ให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านนำเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะจับคู่ให้ตัวใดนะคะก็มีสองแปดสามแปดสองเก้าสามเก้าสองศูนย์สามศูนย์นะคะมาในรอบนี้เพิ่นจะเอาตัวที่มามักให้เนาะนะคะท่านผู้ชมเอา
เวลาที่นี่ตัวนี้ก็ที่จับไว้
ค่ะ ตัวนี้ที่จับไว้ดิค่ะจับไว้นี่คือชอบส่วนตัวติ
นี่เวลาตัวที่ที่มากกว่านี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทำ
อ่า
เลขข้อยก็ซื้อใส่เลขติดของข่อยนี่เนาะเนี่ยมันเลขติดข่อยข่อยว่างวดนี้ข่อยข่อยมักเก้าบน
งวดนี้บ่ฮะ
จ้ะมัก
งวดนี้มาเก้าบน
แต่ว่าล่างเนี่ยมันล่างเนี่ยมันมักหนึ่งกับสอง
ค่ะ
หนึ่งกับสองแต่ว่าบนเนี่ยมักเก้า
ค่ะ
มักเก้า
มาเก้าติ
จ้ะแต่ว่าข่อยซื้อแต่ติดเก่าเลย
อืม
<laughs> ซื้อแต่สามเก้าสี่เก้าห้าเก้า
ค่ะ
แปดเก้าหกเก้า
อืม นะคะ
ซื้อ
ติดเก้าติ
มักติดเก้า
เลขล่างก็มีศูนย์มีสองมีสามติ
อืมแล้วล่างมันมีหนึ่งกับสองกับสาม
โอ้ตาลายตัวนี้หนึ่งสองสามนะคะเนาะ
<laughs> นั่นแหละตัวเก่าที่เอาให้ไปก่อนนั่นแหละ
ตกตกเก้าเนาะนี่
บ่บ่บ่เปลี่ยนดอกเลขล่างน่ะบ่บ่เปลี่ยนเปลี่ยนก็คือสิมีแต่จับคู่นี่ก็ก็มี
ค่ะ ลมแห้ง
ก็มีคือเก่าแล้วคู่ก็ได้
ค่ะ
แต่ว่ามันมัน
มีมีคู่อะไรที่เน้น
คู่ที่เน้นๆที่ที่มากกับที่คอยนี่ละสี่เก้า
ๆค่ะ ค่ะ
กับห้าเก้ากับแปดเก้าเนาะโอ้
ค่ะ
ห้านี่แหล้วแต่ที่ไม่มักเขามักบ่คู่ตัวแต่ว่าเลขของงวดนี้บ่มีสามเด้
มันบ่ก็เจ้าคือว่าสามมาแห้งแท้
เออจ้า มันนี่ค่อยว่าเลขอาจารย์แต่ละอาจารย์เขาเบิ่งนอนคลิปที่เขาเจ้าไปถ่ายเนาะเลิกพุ่นน่ะพุ่นน่ะก็มีสามมีสี่มีสามมีสี่บ้านนี่นี่เลขของของข่อยนี่นี่เลขอันนี้
ค่ะ ค่ะ
เลขดับเนาะแต่ว่าก็แล้วเอาเป็นอันนั้นซื่อๆเนาะหากก้อนนั่นเขาที่เขาเบิ่งมามันก็ดับถึงตลอดงวดนี้นั่น
รับ
สามสามดับตลอดทั้งบนทั้งล่างบ่มีในฝั่งบนทั้งล่างสามของข่อยได้สูตรของอันนี้ว่า เพราะว่า
บ่มี
บ่มีสาม
บ่มีสาม
เออดับทั้งบนทั้งล่างมันนี่อันเลขล่างที่บ่มานำกันก็มีล่างสามสี่ ห้าแปดนี่บ่มานำกัน
บ่มานำกัน
สามสี่ห้าแปดล่างบ่มานำกัน
อ๋อ
แล้วก็บนสองสามสี่เจ็ดนี่บ่มานำกัน
ค่ะ
บ่มานำกัน แต่ว่าอันนี้ก็บ่ทันได้ผิดเด้
บ่ผิดจักเที่ยแม่นบ่แม่
บ่บ่บ่ผิดอันอัน ผ่านตลอดอะนะเลขที่ว่าบ่มานำกันนะ
ค่ะ
บ้านนี้คอยเบิ่งเลขตัวใดเนาะเลขไอ้อัน เสี้ยนเดชเนาะว่าเด่นห้ากับศูนย์บ้านนี้เลขอันนี้บ้านนี้ ดับล่างทุกหลักห้ากับศูนย์บ้านนี้
แสดงว่าก็แสดงว่ามาบนได้
นั่นละมาบนได้ แต่ว่าล่างอันอันดับ ดับศูนย์กับห้าดับทุกหลักเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอัน ดับหลักสิบบนแปดแปดกับหก
ค่ะ
ดับสิบล่างสองกับหก แต่ว่าแต่ว่ามันก็มาอันหน่วยได้เนาะบ่มันดับเฉพาะหลักอะนะ
ค่ะ
นั่นแหละแต่ว่า แต่ว่าข้อยนั้นน่ะมักเนี่ยแล้วข้อยมักเก้างวดนี้
วันนี้มักเก้า
มักเก้า แต่ว่าข้อยซื้อใส่แต่เก้าเนาะ คันแม่นวิ่งวิ่งเขาก็จะวิ่งเก้ากับนี่ละกับ
อืม
หนึ่งกับสองนี่ละนี่ สองตัวนี่แหละระหว่างหนึ่งกับสองนี่ละ
ค่ะ
<laughs> ห้าก้อนก็ห้าก้อนก็ถืออยู่ดอกเจ็ดหนึ่งก็ถือเลขวิ่งนั่นละพร้อม
ค่ะ
พอได้ใส่ได้ซอยนี่ละว่า <laughs> บ่ได้หลายดอก
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ซื้อเพราะอันนี้ เฮาบ่มีทุนหลายเฮาก็ซื้อพอได้ อันนี้
พอได้ฟังเนาะ
จ้ะ
ถือก็ว่าดี
เออถือแล้วโอ้บ่ถือเลขมันถือหน่อยก็ดีใจ
ไป แม่นค่ะแม่น
<laughs> ถือว่ามันมันเลขเฮาอันนี้เนาะมันหน่อยนักหน่อยนะได้ลางคนซื้อว่าซั่นเบิดปีก็บ่ถือก็มีเด้
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเบิดเท่านี้แหละที่ตรงมักนะ ที่เขียนไว้เลขเลขสามตัวเขาก็มาอันเลขอันนี้เขาก็มักหาหลักร้อย
ค่ะ
หา
หาหลักร้อยติแม่
มักมักหลักร้อยหา
ค่ะ งามอยู่เดะ ห้าสี่เก้านี่
นั่นแหละนั่นแหละคนนี้ค่อยเอา มักอันหลักร้อยมักหา เวลาเอาหาใส่เอาหาใส่หลักร้อย
ค่ะ
นั่นแหละ
ข้างล่างนี่จับคู่เด่นๆตัวใดหกหนึ่งบ่
หก หกหนึ่งกับสิบอันเนี่ยเออสิบแปดอันเนี่ย
กับแปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง
หนึ่งนั่นแหละ
คือคือกากบาทนี่คือกากบาท
อันนี้ <laughs> คือว่าเลขข่อยเลขข่อยบ่มีสามคนละขีดไว้ซั่น
ไม่ชอบ อ๋อกันไว้ ขีดไว้ซื่อติ
<laughs> แต่ว่าเขียนไว้ซื่อๆนะหาผู้มักก็ซื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเลขข่อยบ่คือหาของข่อยมันผิดก็บ่จักนะแต่ว่าแต่ว่าก็ซื้อคือเก่าแหละ
เขียนวันที่มานะ
ค่ะ
ซื้อซื้อหน่อยนะกันทุนไว้
ค่ะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ก็ก็คือกลับบ่แม่
สำหรับ
กลับนำบ่
มันมัน
ส่วนมากเลขนี่
ลังลังเทื่อก็กลับอยู่เด้
แม่นบ่
เออลังเทื่อก็กลับอยู่
สปอนเซอร์แก้มเมีย
<laughs> ก็เออ ลังเทื่อก็กลับ
ลางเที่ยก็กลับอยู่ติ
เอาครับผม
จ้ะลังเทื่อก็กลับลังเทื่อก็ตรงคือคือมันหนึ่งศูนย์หกผัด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 ตรง
ค่ะอ๋อ
มันก็เอาเอาแน่บ่ได้เนาะ
มันอันนี้บ่ได้ติ
มันเอาแน่บ่ได้แต่ว่า
อืม ปีหนึ่งนี่บ่มีผิดจักเที่ย
นี่แต่ค่ามานี่บ่บ่ผิดแล้วแต่ค่าปีนี่มาแต่ขึ้นหลังน่ะก็สิผิดบางเทื่อสองเทื่อนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า มาปี หกหกนี่เนาะบ่ได้ผิดจักเทื่อ
ค่ะ บ่ได้ผิดจักเที่ย
จ้ะเลขเลขเลขติดนี่ก็บ่ได้ผิดอันอันอันนี้ล่างนี่ก็บ่ค่อยได้ผิด
แปด
อันนี้ก็บ่ผิดจักเทื่อ
ล่างมีหนึ่งมีสองมีสามที่
จ้ะ จ้ะบ่มันผิดจักเทื่ออยู่
อืมสำหรับผู้ใดมีแนวทางดีๆก็สามารถจับประกบคู่กันก็ได้เนาะค่ะเนาะ
บ่มันผิดจักเทื่อ จ้ะ
สำหรับเลขติดแม่แหล่จะมีหนึ่งมีสองมีสามผู้ใดมักหลักใดก็เอามาใส่ที่ กับของแม่แหล่ได้เพราะว่าบ่พลาดจักเทื่อสำหรับเลขวิ่งเพิ่นข้างบนนี้ก็แปดเก้าศูนย์เนาะ
จ้ะ
แปดเก้าศูนย์นี่แม่แหล่เพิ่นก็ให้รับมาที่เก่านะคะจับคู่ไปที่เก่า สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าแปดเก้าหกเก้าเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
หลักร้อยก็สิเป็นห้าเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ค่ะคือว่ามีแนวทางไหนที่ว่าเลขดับทุกหลักที่บ่มา แบบใดเอามาให้เบิ่งได้แม่ให้เพิ่น
ดับ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งหน่อยค่ะว่าเลขดับ
เลขดับ
หลักนะแม่ เดี๋ยวเขาจะมาแคปเอาหน้าจอนำกันมาเบิ่งเลขดับเพิ่นก่อน
เลข เลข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 ดับนั่นมัน
ค่ะ
มันอัน
ที่ไม่มาทุกหลักนะแม่เลขที่ไม่มาทุกหลักนะคะ
ล่างล่างดับดับล่างศูนย์กับหาบ่ดับเบิดทุกหลัก
ดับไปทุกหลักบ่ว่านำกัน
จ้ะ บ่หาอันศูนย์ศูนย์ศูนย์กับหานี่คือดับล่างเบิดเลยทั้ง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 หน่วยทั้งสิบอะนะ
ดับ
บ่มีเนาะครับเนาะ
ดับศูนย์ห้า
ดับล่างดับล่าง
ดับล่างโดดศูนย์กับห้าไม่มี
เออเออดับล่างเออดับล่าง
ค่ะ บ่รู้ว่าสิ
ดับล่างศูนย์กับหาบ่มาอันดับเบิดทุกหลัก
นะฮะ ค่ะ
ดับทั้งดับดับสนิทเลยนะแต่ว่าสามเนี่ยนะของข่อยว่าดับทั้งบนทั้งล่างเขาคนข่อยมาเบิ่งอาจารย์ได้ขึ้นเรียนแต่สามของพี่สามสี่ของข่อยว่าคือดับข่อยว่าบัดนี้วันนี้มันของไผเนาะสิผิดข่อยว่า
เนาะ
เออบัดนี้อัน อาจารย์สิงห์เพิ่นว่าเพิ่นยังเลขเป่าเล่นสามสามเพิ่นก็ว่า
ค่ะ
อ้าวข่อยว่าของข่อยคือดับเนาะของไผเนาะสิผิดบัดนี้ก็ว่า
ค่ะ เอา
บัดนี้อันอันดับบนดับบนนั่นอันหลักสิบแปดกับเก้า
ค่ะ
ดับล่างหลักสิบก็คือสองกับหก แต่ว่าก็เป็น
ดับแปดกับเก้าที่ข้างบนดิ
จ้าข้างบนดับดับหลักสิบเด้
หลักสิบแปดกับเก้า
จ้า หลักนุอันอันล่างนี่ดับสองกับหก ดับสิบแต่ว่าเป็นหน่วยได้
อืม เป็นหน่วยได้
มันดับเฉพาะหลัก
อ๋อรับเฉพาะหลัก
จ้าแต่ว่าหากบ่ทันได้ผิดได้อล่ะนี่ก็ได้
นะคะเนาะ ไม่มันดูมึงเนี่ย
แต่ว่าอันนี้ นี่
นี่ติ
นี่
อันอันนี้คือ
เออ อันนี้มันมันบ่แม่นสูตรของข่อยดอกเด้อแต่ว่าข่อยติดตามของเพิ่นมาตลอดนะ
ค่ะ อ๋อ
บ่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 เคยแต่ว่าอันนี้จังแม่นสูตรของข่อย
ค่ะ
เออแต่ว่าข่อยติดตามเพิ่นมาตลอดนะ
ค่ะ
บ่เคยผิดจักเทื่อ
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะสไลด์เลขดับเลขติดอ่านเอาเด้อ
แต่ว่า แต่ว่าติดตามของเพิ่นมาตลอดนะแต่ว่าบ่ผิด
ค่ะ ค่ะ
อืมแต่ว่านี่อันนี้นี่ว่าดับขันเทพนี่
สาม
สาม โอ้ดับสามเบิดทุกหลักข่อยก็ติดตามมากก็บ่งวดบ่นึงอะ
ค่ะ
ดับอีหยังวะข้อยก็เขียนไว้แล้วข้อยก็ลืมกะกันก็เข้า
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้น่ะเพิ่น เพิ่นให้เก้าตัวเดียวบน
ข้างบน
จ้า
ให้เก่าก็เลยมาเก่าน้ำเพิ่น
บ่ว่ามันมาเข้าก็ตรงก็เลยเจ้าของพร้อม
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าสันสันดับมาสันมาบ่ตรงกับเลขข่อยข่อยก็บ่สนใจคือกันแหล้วแต่อันนี้มันมาตรงกันกับอัน
เนาะ ตามสูตรติ
จ้ะวันหนึงอะเพิ่นก็ให้หกมาตัวเดียวเด้
แม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าข่อยบ่มักหก
โอ
งวดที่แล้วนั่น
้ ค่ะ
ก็เลยบ่เน้นให้นั่น
กันถือก็ออกศูนย์หกคือเก่าเนาะบ่ได้เน้นศูนย์หก
ศูนย์หกนั่นแหละแต่แต่ว่างวดนี้เพิ่นของเพิ่นน่ะมันมาเก้าตัวเดียวเลย
มาเก่าตัวเดียว มาเข้ากับเลข
จ้ะ
อ่าครับแคปหน้าจอไว้ครับผม
เจ้าของ
จ้ะมันมันมาตรงกับเลขมันมา
สรุปหวยไม่แล่
มันมาตรงกับตรงกับเลขเจ้าของพร้อมนะ
นะครับไม่แล่งวด
ค่ะ
คันแม่นมันมาบ่ตรงกับเลขเจ้าของข่อยก็บ่มัก
สอง พฤษภาคมเนาะครับผม
เนาะ
จ้ะ
แคปหน้าจอไว้
ก็คือสูตรไผสูตรมัน
จ้ะ
ครับผม
ล่ะแต่ว่าเราก็
แต่ว่ามันเฮาเอา
เบิ่งประกอบการเอา
แม่น
เบิ่งประกอบเอา
เอาครับผม
เอาแต่แต่ของเฮามันก็อันเอาของเพิ่นมาประกอบนำพร้อมแน่
สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม
ค่ะ
จ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เบิ่งประกบเอา
จ้ะ
ติดตามอีกสองทางหนึ่งครับผมขอบคุณครับ
อันนี้ก็ให้เลือกเอาอัน